สวัสดีครับทุกคน คุณกำลังรับฟังช่อง LexplainIt เพราะโลกเต็มไปด้วยคำถาม เรามาร่วมหาคำตอบไปด้วยกันกับ LexplainIt.
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง LexplainIt ครับ พบกับผม Lex LexplainIt วันนี้เราจะมา explain กันในหัวข้อที่ผมเคยสงสัยตอนเด็กๆครับ นั่นก็คือสัตว์มีศาสนาหรือความเชื่อหรือเปล่า ฟังดูจะเป็นเรื่องคำถามที่แปลกๆครับ แต่เอาเข้าจริงๆ ถือว่าเป็นประเด็นที่นักวิทยาศาสตร์ นักมนุษยวิทยา รวมถึงนักจิตวิทยาศาสตร์กำลังถกเถียงกันอยู่ในปัจจุบันนี้เลยครับ ความเชื่อในสัตว์มีหรือไม่ ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนครับว่าศาสนาในมุมมองของมนุษย์เรานั้น มักจะหมายถึงความเชื่อที่มีโครงสร้างครับ มีพระเจ้า มีพิธีกรรม มีคำสอน มีศีลธรรม แต่คำถามก็คือว่าถ้าเราจะไม่ยึดติดกับคำจำกัดความเหล่านั้นน่ะ จะเป็นไปได้ไหมที่สัตว์บางชนิดหรือบางกลุ่ม ก็อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คล้ายคลึงกับคำว่าศาสนาอยู่เหมือนกัน Animism วิญญาณในธรรมชาติในทางมนุษยวิทยา มีแนวความคิดหนึ่งครับทุกคนที่เรียกว่า Animism Animism เนี่ยมันจะเป็นความเชื่อที่ว่าสิ่งมีชีวิตทุกชนิด รวมแม้กระทั่งต้นไม้ภูเขาหรือแม้กระทั่งน้ำและก็สัตว์ล้วนมีวิญญาณหรือพลังงานบางอย่างแอบแฝงอยู่ในตัว ในหลากหลายวัฒนธรรมครับก็เชื่อว่าสัตว์มีความเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางอย่าง เช่น ชนเผ่าโอยิบเวครับมองว่าสัตว์มีจิตวิญญาณ พวกเขาไม่ได้มองว่าสัตว์เป็นแค่ทรัพยากรทางธรรมชาติเท่านั้น แต่ก็เป็นเพื่อนร่วมโลกที่ควรเคารพ ช้างกับความเศร้า ความรู้สึกที่มากกว่าสัญชาตญาณ มีการสังเกตพฤติกรรมของช้างครับ ที่เมื่อเจอซากกระดูกของเพื่อนในฝูง มันก็จะเข้าไปแตะเอย หรือยืนนิ่งเป็นเวลานานๆ เหมือนไว้อาลัย บางตัวก็จะเหมือนไว้อาลัยที่ลึกซึ้ง คำถามก็คือมันแค่จำได้เฉยๆหรือเปล่า หรือมันรู้สึกเศร้าจริงๆ นักวิทยาศาสตร์บางคนครับ เขาบอกว่านี่อาจจะเป็นการไว้ทุกข์แบบสัตว์ ซึ่งถ้าใช่แล้วล่ะก็น่าคิดมากเลยว่าสัตว์อาจจะมีความเข้าใจเรื่องความตายและการจากลาแบบลึกซึ้งที่เราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน ความเชื่อแบบโทเทม สัตว์กับจิต วิญญาณชนเผ่าในวัฒนธรรมโบราณหลากหลายแห่งทั่วบนโลกนี้เลยนะครับ มีการใช้สัตว์เป็นสัญลักษณ์ประจำเผ่า หรือที่เราเรียกว่าโทเทม ตัวอย่างเช่นครับ เช่น เผ่าที่มีตระกูลหมี จะมีพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับหมี แล้วก็มองว่าหมีนี่แหละจะเป็นสัตว์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนของวิญญาณ และนี่ก็คืออีกหลักฐานหนึ่งที่ชี้ให้เห็นว่า มนุษย์เราเนี่ยผูกพันกับสัตว์ในเชิงจิตวิญญาณมานานแสนนานแล้ว ลิงมีพิธีกรรมไหม นักจิตวิทยาศาสตร์ครับ บางคนก็เริ่มตั้งข้อสังเกตแล้วก็ข้อสงสัยครับที่ว่าลิงบางชนิดบางสายพันธุ์ เช่นลิงชิมแปนซีครับก็เคยถูกค้นพบว่ามีการเขย่ากิ่งไม้หรือการเคลื่อนไหวแบบมีจังหวะ เหมือนกำลังทำพิธีบางอย่าง เอาจริงๆแล้วเราก็ไม่อาจบอกได้ว่ามันคือพิธีกรรมอย่างจริงๆ แต่มันอาจจะเป็นพฤติกรรมที่บ่งบอกว่าสัตว์เนี่ยกำลังแสดงออกถึงความเคารพ หรือสะท้อนความเชื่ออะไรบางอย่าง ที่เราอาจจะไม่สามารถรู้ได้ สุนัขไม่มีศาสนาแต่มีจิตวิญญาณจริงหรือไม่ แม้แต่สัตว์เลี้ยงครับอย่างสุนัขถึงแม้จะไม่มีระบบความเชื่อหรือศาสนาแบบมนุษย์ของคนเรา แต่มันสามารถผูกพันทางอารมณ์กับเจ้าของได้อย่างลึกซึ้งมาก หลายคนก็บอกว่าสุนัขเนี่ยแสดงออกถึงความซื่อสัตย์หรือรักเรา บางตัวเหมือนจะรู้จักใจเราเลย หรือแม้กระทั่งรับรู้เวลาเรากำลังทุกข์ สิ่งเหล่านี้อาจจะสะท้อนถึงบางมุมในแง่ของจิตวิญญาณ ที่เราอาจจะมองข้ามไปก็เป็นได้ครับ ความเชื่อของชนพื้นเมือง มองสัตว์เป็นผู้ร่วมโลก ชนพื้นเมืองหลายกลุ่มครับ เช่นชาวยูร็อก ในรัฐแคลิฟอร์เนียในอเมริกาครับ มีความเชื่อที่ว่าสัตว์เป็นเพื่อนร่วมชีวิต ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ด้อยกว่า พวกเขามองว่าสัตว์มีเจตจำนงในบทบาทในจักรวาลเหมือนกันกับมนุษย์ นี่ก็คืออีกแนวความคิดหนึ่งครับที่บอกว่าสัตว์มีจิตวิญญาณและมีบทบาททางศาสนาอย่างเต็มตัว พิธีบูชายัญ สัตว์ในบทบาทของสื่อกลางในบางศาสนาเช่นแคนดอมเบลครับในบราซิล สัตว์ไม่ได้เป็นเพียงแค่วัตถุแห่งความศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น แต่มันก็เป็นเหมือนแบบอารมณ์แบบสื่อกลางระหว่างโลกมนุษย์แล้วก็โลกวิญญาณได้ การบูชายัญระหว่างสัตว์เนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องของความโหดร้าย แต่เป็นพิธีที่แสดงถึงความเชื่อทางจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งแล้วก็ซับซ้อนมากยิ่งขึ้น เราอาจตีความสัตว์ผิดครับ เพราะเรามีความคิดแบบมนุษย์ อันนี้เป็นอีกประเด็นที่สำคัญครับ ที่คนเราเนี่ยจะมองสัตว์เป็นแบบ anthropomorphism ครับ นั่นก็คือการที่เรานำความคิดกรอบความคิดความรู้สึกแบบมนุษย์เนี่ยไปตีความพฤติกรรมของสัตว์ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันอ่ะไม่มีความคิดเหมือนกับมนุษย์เลย หรือเอาง่ายๆก็คือโง่กว่ามนุษย์ แต่จริงๆแล้วอ่ะมันอาจจะไม่เป็นแบบนั้นก็ได้ ในอีกมุมมองหนึ่งการตีความแบบที่ว่าสัตว์มีศาสนาเป็นของตัวเอง ก็อาจจะทำให้เราเข้าใจสัตว์มากยิ่งขึ้นก็ได้ครับ หมาป่าโลมาและสัตว์ที่มีสังคมซับซ้อน สัตว์บางอย่างครับอย่างหมาป่าแล้วก็โลมาเนี่ยมีพฤติกรรมที่ซับซ้อน มีโครงสร้างทางสังคมที่มีการสื่อสาร มีการดูแลกันในฝูง บางทีสิ่งเหล่านี้ครับอาจจะไม่ใช่แค่สัญชาตญาณ แต่มันอาจจะสะท้อนความเชื่อทางจิตวิญญาณแบบเผ่าพันธุ์ก็เป็นได้ ตัวอย่างเช่นโลมาเนี่ยจะมีการสื่อสารกันด้วยเสียงถูกไหมครับ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์บางคนก็บอกว่าไอ้เสียงเหล่านี้แหละมันอาจจะเป็นแบบบทสวด บทพูดหรือบทคาถาอะไรอยู่ก็เป็นได้ ซึ่งการเป็นการฟอร์มของสังคมที่เกี่ยวข้องกับศาสนาขึ้นมา ซึ่งอันนี้ก็เป็นแค่การสมมติฐานที่นักวิทยาศาสตร์ตั้งขึ้นเท่านั้นครับ ความเมตตากับสัตว์เท่ากับจิตวิญญาณใหม่ ในยุคปัจจุบันการเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิสัตว์ครับ ก็มักมีรากฐานมาจากแนวคิดทางจิตวิญญาณเช่นกัน หลายคนก็เชื่อว่าสัตว์เนี่ยจะมีความรู้สึก มีสิทธิ์ มีจิตวิญญาณ ซึ่งทำให้เกิดการรณรงค์เพื่อปฏิบัติต่อสัตว์ ด้วยความเมตตาแล้วก็อย่างเท่าเทียม นิทานกับสัตว์ในตำนานครับ ถ้าเราเนี่ยมองย้อนกลับไปในตำนานแล้วก็นิทานพื้นบ้านทั่วโลกเลยไม่ว่าจะเป็นไทยหรือฝรั่งเนี่ย เราจะเห็นว่าสัตว์เนี่ยมักจะถูกเล่าในฐานะผู้สอนหรือผู้รู้ ตัวอย่างเช่นอีกาในตำนานของนอสครับ หรือเต่าในนิทานแอฟริกัน หรือแม้กระทั่งพญานาคนะครับใน นิทานไทยเป็นต้น ซึ่งเหล่านี้จะสะท้อนให้เห็นว่าสัตว์เนี่ยจะมีบทบาททางศาสนา แล้วก็จิตวิญญาณในวัฒนธรรม ในมนุษย์เนี่ยมาอย่างยาวนานเหลือเกิน ฟังมาตั้งนานสรุปคือสัตว์มีศาสนาไหมคำตอบสั้นๆก็คือสัตว์อาจจะไม่มีศาสนาแบบที่มนุษย์มี ไม่มีพระ ไม่มีคำสอน หรือมีพิธีกรรมที่เป็นระบบ มีพิธีรีตองที่เป็นระบบระเบียบ แต่พฤติกรรมของมันเนี่ยการไว้อาลัย การเชื่อมโยงกันทางอารมณ์ ทางการซับซ้อนของสังคม หรือการสื่อสารทั้งหมดเนี่ยอาจจะสะท้อนให้เห็นว่าสัตว์เนี่ยอาจจะมีจิตวิญญาณบางอย่างอยู่ก็เป็นได้ และบางทีเนี่ยมนุษย์อย่างเราอาจจะต้องหันกลับมาเคารพจิตวิญญาณเหล่านั้น เพื่อเข้าใจโลกธรรมชาติมากยิ่งขึ้น และการอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติอย่างกลมกลืน ขอบคุณที่รับฟังกันจนจบนะครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวอะไรแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง LexplainIt ด้วยนะครับ ช่องเล็กๆของเล็กครับ ที่จะมาอธิบายเรื่องราวอะไรประมาณนี้แหละ ให้เข้าใจง่ายๆ ภายในไม่กี่นาที แล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ ขอบคุณครับ
สังคมของคุณ Ethanol.